ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ขอความสุขความเจริญในพระธรรมวินัย จงมีแด่เพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เรามาดูวิธี ไม่สึก อันนี้อยู่ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรคนะคะ พระไตรปิฎกเล่มที่ 31 ข้อที่ 1279 หน้าที่ 200 นะคะ สลฬาคารสูตรว่าด้วยภิกษุผู้จุดๆแล้วไม่ลาสิกขา <laughs> สมัยหนึ่งท่านพระอนุรุทธะอยู่ณสลฬาคารใกล้กรุงสาวัตถีณที่นั้นแล ท่านพระอนุรุทธะเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วก็ได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาเนี่ยไหลไปสู่ ทิศ ประจิมแม่น้ำคงคาเนี่ยไหลลงไปสู่ทิศตะวันตกแล้วก็ไหลไปสู่ หลั่งไปสู่ทิศตะวันตก บ่าไปสู่ทิศตะวันตกเมื่อเป็นเช่นนี้หมู่มหาชนจะถือเอาจอบเอาตะกร้าเอาอะไรมาขุดขุดขุดแล้วก็ประสงค์จะให้แม่น้ำคงคาไหลกลับหลั่งกลับ บ่ากลับไปบนภูเขาหิมาลัยนี้ได้ไหม โอ้โหมันใหญ่เกินเนาะ ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนหมู่มหาชนนั้นจะพึงทดแม่น้ำคงคาให้ไหลกลับหลั่งกลับบ่ากลับได้บ้างไหมภิกษุเหล่านั้นก็ตอบว่าไม่ได้ขอรับ ท่านอนุรุทธะก็ถามว่าเพราะอะไร โอ้ภิกษุก็บอกว่าเพราะการที่จะทดแม่น้ำคงคา ที่ไหลไปสู่ทิศตะวันตกเนี่ย หลั่งไปสู่ทิศตะวันตกบ่าไปสู่ทิศตะวันตกเนี่ยให้ไหลกลับให้หลั่งกลับให้บ่ากลับ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายหมู่มหาชนนั้นจะพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากเปล่าๆแน่นอน ท่านอนุรุทธะก็ได้พูดว่า ฉะนั้นเหมือนกันท่านผู้มีอายุ พระราชา มหาอมาตย์ของพระราชามิตรสหายอมาตย์หรือญาติสาโลหิตจะพึงเชื้อเชิญภิกษุผู้นะฮะ ภิกษุใดนะ ที่ ภาวนาสติปัฏฐาน กระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐาน แล้วจะไปชวนภิกษุผู้ภาวนาสติปัฏฐาน ทำให้สติปัฏฐานมีขึ้นมาในชีวิตเลยคือนึกถึงทีไรก็นึกถึงกายบ้าง กองสกปรกบ้างเนี่ยนะเวทนาบ้างมันก็แค่จิตบ้างมันก็แค่ธรรมบ้างเนี่ยนะ แล้วไปเชื้อชวนภิกษุนั้นให้ยินดีด้วยทรัพย์สินเงินทองว่า ท่านผู้เจริญ จงสึกเถอะนะจง ออกมาเป็นชาวบ้านเถอะจะครองผ้ากาสาวพัสนี่อยู่ทำไม ท่านจะเป็นผู้มีศีรษะโล้นและมือถือกระเบื้องเที่ยวบิณฑบาตอยู่ทำไมนิมนต์ท่านสึกมาบริโภคทรัพย์สมบัติและก็บำเพ็ญบุญเถิด ข้อที่ภิกษุผู้ภาวนาผู้กระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานจักลาสิกขาออกมานั้นมิใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะจิตที่น้อมไปในวิเวก โน้มไปในวิเวกโอนไปในวิเวกตลอดกาลนานจักหวนสึกมิใช่ฐานะที่จะมีได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย ก็ภิกษุย่อมภาวนา ย่อมกระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่อย่างไรทีนี้พวกเราว่าได้แล้วใช่ไหมก็คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็น กองสกปรกในกองสกปรกอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อนมีความรู้ชัดอย่างถูกต้องในอริยสัจสี่มีสัมปชัญญะ ถอน ความ โลภเพ่งเล็งอยากได้ความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้วก็มันมีสติในความรู้สึกในความรู้สึกจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างนี้นะฮะก็คือการที่คนมีสติอย่างนี้อยู่เนี่ยที่จะสึกนั้นไม่มี นะ พระสูตรนี้ก็สั้นๆแค่นี้ฮะสลาละคาละสูตรที่8จบพระสูตรนี้จบแค่นี้เองง่ายๆแต่เรามาดูความจริงซิว่า ถ้าเราเป็นคนมีสติ คือระลึกได้ว่า ร่างกายเป็นแค่ ถุงตับไตไส้ปอดมีกระดูกมีผมขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ย เราจะสึกไปทำไมใช่ไม่ใช่ หรือเราไม่เห็นเวทนา สมมติเรากำลังทุกข์แล้วเราอยากสึก เราก็เห็นว่าทุกข์นี้เที่ยงไหม เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เฉยแล้วเป็นชาวบ้านทุกข์ไหม โหทุกข์มากกว่านี้อีกก็มีใช่ไหม แล้วเป็นชาวบ้านก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเฉยก็จังซี่แหละนะ แล้วเวลาเราป่วยล่ะเราก็ต้องคิดว่าไง เป็นชาวบ้านก็ป่วยไม่ใช่ว่าบวชแล้วมันป่วยแล้วเป็นชาวบ้านจะไม่ป่วยใช่ไหม หรือเรามาเจอคนไม่ดีอ๋อชอ เรามาอยู่วัดเราเจอคนที่นิสัยไม่ดีเราก็ต้องคิดว่าไงโอ้ซอตอนเป็นชาวบ้านก็เจอไหม เจอหนักกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่เขาเห็นว่าเวทนาเองสุขทุกข์เฉยนี่ก็ไม่เที่ยงหรอก แต่ส่วนมากมันสึกเพราะมันทุกข์ใช่ไหม โอ้รับไม่ได้รับไม่ได้มันต้องสึกละมันทุกข์เหลือเกินสึกออกไปเจอทุกข์หนักกว่าเก่าไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปพอดูจิต ก็มาดูไอ้จิตที่มันอยากสึกมันก็เป็นแค่จิตใช่ไหม มันเกิดแล้วมันก็ดับแล้วมันก็เปลี่ยนแล้วมันก็อย่างงุ้นอย่างงี้มันตอแหลจะตายใช่ไหมเสนอหน้าอย่างงุ้นอย่างงี้ อ๋ออีนางจิต ถ้าใครรู้ทันมันนะโอ้โหมีตั้งกี่คู่น่ะ มีตั้ง8คู่มีตั้ง16จิตใช่ไหมจิตมีราคะจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะจิตไม่มีโมหะจิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่จิตใหญ่จิตไม่ใหญ่จิตยิ่งจิตไม่ยิ่งนะจิตหลุดจิตไม่หลุดจิตมีสมาธิจิตไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยมันมีตั้งหลายจิต เนาะแล้วพอมีจิตอันใดอันหนึ่งเกิดแล้วไปจริงจังกับจิตเนี่ยสึกได้ไหม จริงส่วนมากเราสึกเพราะเรามีจิตแบบไหนอะถึงสึกอะ
ได้
โทสะมูลจิตคือเสียใจทุกข์ใจ อะไรเนี่ยไปละกูไปละ แล้วนึกเหรอว่าไอ้โทสะจิตมันจะอยู่กับเราตลอดเวลา เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะใช่ไหมเพราะนั้นคนที่ดูจิตแล้วรู้อ่านทันน่ะ อ๋อจิตแบบนี้มาเหรอปอนะมอยไม่ต้องมาปากนักไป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 แล้วเดี๋ยวก็จิตนั้นมาเดี๋ยวก็จิตนี้มาเดี๋ยวก็จิตโน้นมาเดี๋ยวก็โลกุตละจิตมาเดี๋ยวก็โลกิยะจิตมาเดี๋ยวก็วิปากจิตมาโอ้ มากมายมันก็สักแต่ว่าจิตเท่านั้นเอง เนี่ยแล้วก็ถ้าเราหมั่นระลึกถึงธรรมเราก็จะเห็นว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง
เมื่อใดเห็นความไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมละอวิชชาได้วิชชาก็เกิดขึ้น
วิชาได้วิชาย่อมเกิดขึ้น
แต่โอกาสที่เราอยู่กับ ชีวิตพรหมจรรย์เนี่ย เรามีโอกาสเห็นความไม่เที่ยงได้มากกว่าไหม มากกว่า
มากกว่า
เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้มากกว่าแต่พอเราไปเป็นชาวบ้านหรือเราไปอยู่กับสังคมที่เขา ไม่สนใจเรื่องเนี้ยเราก็พลอยเป็น นิจจสัญญาจำว่าเที่ยง สุขสัญญาจำว่าชีวิตเราน่าจะสุข อัตตสัญญาจำเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเธอเป็นฉันทำไมเธอเป็นอย่างนี้ทำไมเธอพูดไม่รู้เรื่อง ทำไมฉันจะคุยกับเธอน้อยไม่ได้ล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีฉันฉันเธอเธอแต่ลืมเรื่องอะไร กฎแห่งกรรม ทำดี ต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วทั้งชาตินี้ด้วยทั้งชาติหน้าด้วยทั้งชาติต่อต่อไปด้วย กำลังได้รับผลไม่ดีก็ต้องย้อนเลยโอ้มันทำมาพอเราเห็นความไม่เที่ยงก็ละอวิชชาได้วิชาก็เกิดขึ้นเห็นความไม่ติดใจ อ๋อไม่มีใจให้สิ่งใดติดนี่และไม่มีสิ่งใดติดใจได้เลยเห็นวิราคะก็เห็นธรรม เห็นนิโรธะเฮ้ยมันดับหมดก็เห็นธรรมเห็นความดับ เห็นความดับลงของอวิชชาความดับลงแห่งตัณหาเห็นความดับลงแห่งเจตนาบ้าบอกรรมเนี่ยเห็นความดับลงแห่งอาหารเห็นมันเปลี่ยนไปมันเป็นอื่นไปเนี่ย ก็เห็นความดับลงเนี่ย ก็เห็นธรรมมันก็เริ่ม จิตที่คิดอยากสึกก็เหรอ งั้นเดี๋ยวไปสักพักเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกละ อาจารย์มันสึกไปแล้วทำไงอ้าวก็จะเห็นชัดว่ามันสึกมาแล้วมันก็เสียใจมีไหม โอ้หูอีบะซีก็ดีเนาะอย่างเงี้ยกลับมาบวชใหม่บวชได้สักพักอาจารย์ขอซิกเด้อ มีไหมคนบวชบวชศึกเป็น7 รอบ8 รอบมีไหมคะ
มี
มีแล้วเขาบรรลุอรหันต์มีไหม
ค่ะ ม
ก็มีอีกเห็นอนิจจังก็เห็นธรรมเห็น
ีค่ะ
วิราคะก็เห็นธรรมเห็นนิโรธะก็เห็นธรรมเห็นความสลัดคืน
ทุก
อันเนี้ยเห็นนิพพาน เนี่ยนิพพานมันอยู่ตรงนี้นะฮะวิราคะนิโรธะปฏินิสสัคคะนี่เป็นนิพพานละโอ้อาจารย์นะมันมากไปเอาถ้ามันมากไปเธอเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ มันเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะแล้วก็จะเห็นธรรม พอเห็นธรรมแล้วก็ละ อวิชชาได้วิชาก็เกิดขึ้นนะคะวันนี้ก็ฝากธรรมะง่ายๆว่าทำไมเขาถึงไม่สึกเพราะเขาเห็นมันเป็นเพียง กายเป็นเพียงเวทนาเป็นเพียงจิตเป็นเพียงธรรมบางคนสึกเพราะป่วยมีไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อป่วยอย่างนี้มาวันเราต้องสึกแล้วแต่ถ้าเห็นมันแค่กองสกปรกอ่ะ มันเป็นก้อนสกปรกก้อนหนึ่งอ่ะ มึงจะสึกหรือไม่สึกเองก็ป่วยอ่ะ อาจารย์ถ้าหนูไม่สึกนี่หนูจะตายไหมตายสิ ใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่สึกไม่ตายนะไม่สึกก็ตายแล้วสึกแล้วอาจารย์สึกก็ตาย อาจารย์อันไหนตายเร็วอันนี้ไม่มีตารางบอกแต่ชีวิตบรรพชาเป็นชีวิตที่โปร่งโล่งอ่ะนึกออกไหมเหมือนเราวิ่งอยู่ในทุ่งนาสบายมันโล่งอย่างนั้นนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่เขามุ่งจะ ประพฤติพรหมจรรย์จริงๆ เจริญอริมักมีองค์8ให้บริบูรณ์จริงๆเนี่ยเขาก็เลยต้องบวชเพราะมันสะดวกใช่ไหมใช่มันสะดวก อาจารย์หนูไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะสะดวกจริงหรือเปล่าหนูสึกก่อนดีไหมไปเลย เพราะว่าเขาพิสูจน์กันมาหลายล้านชาติแล้วนะถ้าเธอยังไม่เชื่อเธอก็ไปพิสูจน์ไปเดินในซอกตึกเหมือนเดิมเนาะเธอก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละเธอก็จะคับแค้นใจ เธอ วัดวัดอาจารย์แล้วทำไมบางคนนี่เขามีสิทธิ์บวชได้ทำไมเขาไม่บวชเอาบุญมันไม่ถึง จริงเปล่าอย่าคิดว่ามันจะบวชได้ทุกคนนะใช่ไหมแต่ที่จะบวชนะมันกี่คนเอง บวชแล้วอยู่รอดเนี่ยกี่คนเองใช่ไหมบวชแล้วบรรลุเป็นพระอริยะเนี่ยกี่รูปเองใช่ไหม มันไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้น ไม่อยากสึกก็มันนึกถึงสักแต่ว่า กายกองสกปรกโว้ยนะมันเป็นกองสกปรกมันไม่ใช่ของเรามันไม่ได้เป็นเราบวชก็ป่วยไม่บวชก็ป่วยอย่างนี้นะ
กาย
อาจารย์แล้วบางครั้งมันก็ทุกขเวทนาเอ้ยบวชก็มีทุกขเวทนาสึกก็มี
นา
ทุกขเวทนาแต่เท่าที่พิสูจน์มาอันนี้อาจารย์เป็นพยาน ว่าบวชแล้วทุกขเวทนาน้อยกว่าตอนเป็นชาวบ้านมาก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  อันนี้ ส่วนตัวเนาะแล้วคนอื่นขอช่วยยกมือหน่อยใครที่กล้ายืนยันว่าตั้งแต่บวชมาเนี่ย ทุกขเวทนามันน้อยกว่าตอนเป็นชาวบ้านอีกยกมือค่ะยืนยันโอ้โหพลึบทั้งห้องนะคะ อาจารย์ถ้าไม่งั้นหนูสึกไปแล้ว <laughs> ใช่ไม่ใช่ แต่อย่าลืมสติปัฏฐานสี่นะเจริญสติปัฏฐานสี่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ การลาสิกขาบทของคนบางคนเนี่ยก็เพราะเขาหมดบุญนะมันไม่ผิดเลยฮะที่เขาพูดว่าหมดบุญพระเหลืองเคยได้ยินไหม ร้อนผ้าเหลืองบ้างหมดบุญผ้าเหลืองบ้างยังไงมันก็สึกฮะ ต่อให้เราไปกราบตีนมันนะฮะเอาผ้าห่มผ้าเหลืองไปคลุมตัวมันอีกมันอยู่ไม่ได้ฮะเพราะมันหมดบุญฮะ เพราะคนที่จะบวชต้องมีบุญบวช เพราะนั้นใครบวชไม่ได้เราก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าไง อ๋ออ๋อย เป็นดีเอ็นดูไม่เป็นไร ก็บวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วอาจารย์พูดอย่างนี้อาจารย์ดูถูกหนูนะ นักบวชบางคนเลวกว่าหนูอีกเอ้าอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าบวชนะจริงหรือเปล่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนยูนิฟอร์มเท่านั้นเองใช่ไหม ใช่ไหมคะ มันก็เหมือนผู้ชายคนนึงเปลี่ยนชุดใส่ชุดหมออะ แต่ว่ามันแสดงหนังเท่านั้นเองไง เข้าใจไหมมันใส่ชุดหมอแต่มันรักษาไม่เป็นเลยนะ เพราะนั้นใครก็ตามที่ใส่ชุดผ้ากาสาวพัสแล้วไม่ปฏิบัติตามอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ไม่ปฏิบัติตามอริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาเนี่ยเขาตกไปจากธรรมวินัยเรียบร้อยละ ถึงแม้เขาจะนุ่งผ้าเหลืองอยู่เขาก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในพระธรรมวินัยเพราะเขาไม่มีอริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาอาจารย์เอาที่ไหนมาพูดก็มันอยู่ในพระไตรปิฎกคนที่ไม่มีอริยศีลไม่มีอริยสมาธิไม่มีอริยปัญญาเนี่ยไม่ประกอบด้วยอริยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นคนที่ตกไปจากธรรมวินัยนี้แล้วแม้จะนุ่งผ้าเหลืองอยู่คุณก็ไม่ใช่บุคคลในพระธรรมวินัยนี้เข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ตัดสินใจมา เพิ่มพูนภาวนามาศึกษาและปฏิบัติตามอริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาซึ่งมีมากหรือมีน้อยคะ มีน้อยเราควรจะอนุโมทนาสาธุการไหม แล้วเราควรจะให้กำลังใจไหมว่าสาธุจะไปฟังหมดบุญพระเหลืองตะเด้อ สาธุพยายามเพิ่มพูน นะบารมีเพิ่มพูน การศึกษาและการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเถิด อย่างน้อยที่สุดคือสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะฮะก็คือ มันมีสตินึกถึงความอย่าอยู่แบบหลงลืมอย่าอยู่แบบเลอะเลือนอย่าอยู่แบบเลอะเทอะ สตินี่คือภาวะไม่หลงลืมนะฮะเราไม่หลงลืมเลยว่าร่างกายเป็นแค่ถุงตับไตไส้ปอดกระดูกขี้เยี่ยวเนี่ยนะเนี่ยเราไม่ลืม แล้วเราก็ไม่ลืมว่าเวทนาสุขทุกข์เฉยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่ปอนะไหม แล้วจิตก็เหมือนกันเดี๋ยวก็จิตอย่างโน้นเดี๋ยวก็จิตอย่างนี้เราจะไม่บ้ากับจิต นะคะและธรรมก็เหมือนกัน ขันธ์ห้าไม่เที่ยงขันธ์ห้าเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาวันนี้ก็รู้เรื่องง่ายๆวันนี้เอาแค่พระสูตรเดียว ว่าคนที่เขาใส่ใจในสติปัฏฐานสี่เขาจะไม่สึกเพราะในขณะที่กำลังเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่นั้นกำลังเพิ่มพูนปัญญาบารมีนะคะแล้วเป็นเนกขัมมะบารมีด้วยคะ
เป็น
เป็นเนกขัมมะบารมีด้วยนะฮะเวลาเห็นกายเป็นกองสกปรกนี่ไม่มีกามเลยนะฮะไม่มีเลยเพราะมัน ช่วยให้เราเนกขัมมะได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงบรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ